หลักการนะครับพอคุณได้ตรงนี้มาปุ๊บนะครับ คุณลองดูอีกแถวหนึ่งนะฮะอีกแถวหนึ่งอีกแถวหนึ่งเราเรียกว่าเป็นส่วนของการ จัดการจากความเสี่ยง หรือว่าการบริหารจัดการความเสี่ยง ในการเทรดต่างตลาดทั่วไปอนุพันธ์หรือว่าตลาดต่างๆเนี่ย contract for difference option future ต่างๆเนี่ยคุณต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า leverage leverage หรือกำลังทดเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันคือสิ่งที่เราต้องรู้ว่ามันก็จะรวมมากับผักรวมมากับการการต้อง control หรือต้องดีลกับความเสี่ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่มันเป็น solution package ที่มาด้วยกันบางคนบอกใช้ leverage แล้วไม่เสี่ยงเนี่ยผมว่ามันตลกมากไม่มีนะครับ คุณใช้ leverage ยังไงก็เสี่ยงเพราะว่าคุณกำลังใช้เงินจากคนอื่นเข้ามาเสริมกำลังเงินที่มี เช่น leverage หนึ่งต่อหนึ่งร้อยแปลว่าอะไรครับ คุณอาจจะมีเงินอยู่แค่หนึ่งพันเหรียญแต่คุณมีอำนาจในการเทรดเนี่ยนะครับหนึ่งพันคูณหนึ่งร้อยนี่แปลว่าความเสี่ยงคุณเพิ่มขึ้นถ้าคุณใช้ความเสี่ยงมาก สิ่งหนึ่งที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ฟัง หรือว่าพูดตรงนี้ให้ฟังเนี่ยนะครับ เพราะว่าอันหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเราเห็นหรือว่าอยากให้พวกเราเข้าใจเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องประเด็นของการควบคุมความเสี่ยงนะเช่นคุณอาจจะควบคุมความเสี่ยงออกมาในระดับที่แตกต่างกัน แต่ตรงนี้คุณทำได้แน่นอนก่อนนะทำตรงนี้ให้ได้แน่นอนนะครับ แล้วจะไม่มีปัญหานะถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณทำตรงนี้ได้แน่นอนนะสิ่งที่ตามมาก็คือคุณสามารถที่จะจัดการมันได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณอาจจะใช้ความเสี่ยงนะครับนะในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยออกเป็นสามระดับอ่าสมมติเป็นความเสี่ยงมากนะครับ หรือความเสี่ยงปานกลาง หรือความเสี่ยงต่ำตรงนี้เห็นอะไรไหมครับ เราสามารถจะจัดการความเสี่ยงตัวเราได้เห็นไหมนี่คือการบริหารจัดการ เช่นเดียวกันความเสี่ยงมาก คุณใช้เงินเดิมพันมาก คุณใช้ leverage มาก ใช้ leverage มาก เช่นความเสี่ยงมากคุณอาจจะใช้หนึ่งต่อห้าสิบความเสี่ยงมากคุณต้องการใช้ความเสี่ยงที่มากนะครับ สมมุติว่าเปิดรับความเสี่ยงที่มากคุณใช้หนึ่งต่อห้าสิบกรณีที่คุณใช้หนึ่งต่อห้าสิบนะครับ สมมติถ้าคุณได้ห้าสิบ pip ต่อวันเนี่ยนะครับ ใช้หนึ่งต่อห้าสิบคุณอาจจะเทรดที่ขนาด position ที่มันใหญ่ขึ้นนะจากเดิมคุณอาจจะใช้หนึ่งต่อสิบอาจจะเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับหนึ่งต่อห้าสิบคุณอาจจะเทรดที่ศูนย์ อ่าอ่าเป็นเอา say ซะว่า ศูนย์จุดห้า หลอตนะครับเห็นไหมครับ ถ้าคุณได้ห้าสิบ pip เนี่ยนะครับ ก็แปลว่า คุณสามารถจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นเห็นไหมครับอันนี้ผมคิดให้ดูคร่าวๆนะครับคงไม่ได้ลงเป็นรายละเอียดให้นะครับอ่าห้าสิบ pip นะถ้าเทรดที่ต่ำสุดนะครับ สมมติใช้ position อ่าใช้ความเสี่ยงที่หนึ่งต่อสิบนะครับ เทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยห้าสิบ pip นั่นก็ประมาณห้าเหรียญนะครับ ถ้าคุณเทรดที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็แปลว่าคุณได้เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า เหรียญกรณีที่ ห้าสิบ pip ต่อวันนะครับ พอจะตามทันนะครับ พอจะเห็นภาพนะนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะได้เงินมากหน่อย เช่นเดียวกันถ้าคุณมองความเสี่ยงต่ำคุณใช้ leverage คุณบอกว่าตลาดผันผวนมาก ขอใช้ leverage ที่ต่ำหน่อย leverage ที่ต่ำหน่อย คุณอาจจะเทรดไปที่หนึ่งต่อสิบนะครับ อาจจะใช้ position size อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคุณทำกำไรได้ต่อเนื่องอยู่แล้ว ห้าสิบ pip ของคุณเนี่ยนะครับ ในวันที่ตลาดที่ไม่ดีที่คุณอยากจะผ่อนเกมเนี่ยนะครับ คุณอาจจะใช้ ระยะที่ทำได้เนี่ยนะครับ อาจจะน้อยลง เช่นคุณอาจจะได้วันนี้แค่ห้าเหรียญ แต่ประเด็นคืออะไรครับ คุณสามารถจะผ่อนความเสี่ยงได้ แต่คุณได้ profit เป็นบวกทุกวัน คุณได้กำไรเป็นบวกทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะวันที่ตลาดแย่หรือตลาดไม่ดี เห็นอะไรไหมครับ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหม คือคุณมีกำไรที่เป็นบวกได้ทุกวัน เพราะว่าคุณทำกำไรได้ต่อเนื่องที่แน่นอนแล้วไงฮะกำไรที่แน่นอนได้ต่อเนื่องตรงนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเงินเดือนนะครับ หรือว่าไม่ต่างอะไรกับเงินค่าตอบแทนที่เป็นสิ่งที่คุณได้ได้ทุกเดือนได้ทุกต่อเนื่อง เช่นเดียวกันความเสี่ยงปานกลางคุณอาจจะใช้ความเสี่ยงใช้ leverage ที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ไม่มากน้อยจนเกินไปอาจใช้ประมาณที่หนึ่งต่อ ยี่สิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อให้ฟังคือนั่นคือการใช้นะคือการใช้ความเสี่ยง คือการคุมความเสี่ยงที่เราสามารถจะทำการปรับได้เพิ่มได้เร่งได้ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้หรือว่าหลักการตรงนี้มันถูกมันดีเนี่ยนะครับ อนาคตมันไม่มีปัญหา เรา control ความเสี่ยงในมือเราได้ แล้วเราสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่มากน้อยก็เฉลี่ยกันไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกถ้าเราติดกับกำไรอย่างเดียวเนี่ยนะติดกับเงินเป็นตัวเลขอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เสมอคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเชื่อว่าอยากได้กำไรเยอะๆ คุณก็จะไปเทรดกันทีเดียวสิบล็อตนะครับห้าล็อต แล้วคุณก็จะยินดีปรีดากำไรที่คุณได้เช่นทีละห้าร้อยเหรียญทีละห้าพันเหรียญแต่ในความจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากระยะ หรือไม่ได้เกิดจากสกอร์ที่เยอะเลยแต่มันเกิดจากการใช้เงินที่เยอะ เช่นเดียวกันคุณเทรดสิบล็อตนะฮะสมมติเทรดสิบล็อตเนี่ยนะครับคุณอาจจะเทรดได้แค่ยี่สิบ pip คุณได้กำไรสองร้อยเหรียญขึ้นมาโอ้โหรู้สึกมันสุดยอดมันเยี่ยมยอดที่สุด วันเดียวใช้ได้ตั้งสองร้อยเหรียญนะแต่ในความเป็นจริงถ้าคุณเสียนะครับ คุณก็เสียทีละสองร้อยเหรียญเหมือนกันนะแล้วบางคนมีเงินอยู่ไม่กี่พันเหรียญพอร์ตละพันเหรียญอย่างเงี้ยเสียทีละสองสองร้อยเหรียญสามสี่ทีก็หมดแล้วมีประโยชน์อะไรในวันนี้ได้เงินเยอะมันพรุ่งนี้คุณต้องหมดหายไป การฝึกให้ได้กำไรที่ต่อเนื่องที่แน่นอนเนี่ยนะครับคือการฝึกให้คุณสามารถจะสร้างความเป็นมืออาชีพได้ตรงนี้ต่างหากคือกำไรของจริงไม่ใช่กำไรที่คุณได้จากการโหลุ้นแบบถูกทีก็ได้เยอะเป็น double ผิดทีคุณก็ล้างพอร์ตอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์นั่นคือการพนันนะครับนั้นผมถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ที่ได้ประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่าการพนันหรือเกิดจากโชคมันคือความไม่แน่นอนแต่ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ได้ต่อเนื่องเนี่ยเราเรียกว่าฝีมือนะครับเราเรียกว่าทักษะตรงนี้ต่างหากที่ในต่างประเทศในกองทุนใน fund ต่างๆเนี่ยเขาให้ค่าให้ค่าหรือว่าให้คุณค่านะครับเขาจ้างหรือให้บางที่เนี่ยผมเห็นเขาจ่ายเงินเดือนหรือว่าจ้างเทรดเดอร์เนี่ยเขาจ้างตาม performance นะครับเขาไม่ได้จ้างตามการที่คุณเสี่ยงได้มากได้น้อยเพราะถ้าเขาจะเสี่ยงอย่างนั้นใครก็เสี่ยงได้นะครับคุณเอาใครสักคนมาเสี่ยงก็ได้เหมือนที่เขาเคยทำการทดลองอ่ะเขาให้ลิงเนี่ยนะฮะมาเดิมพันเลือกหุ้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าลิงบางทีทำผลตอบแทนได้มากได้ชนะในตลาดที่เป็นแบบสุ่มด้วยซ้ำมันไม่มีเกิดประโยชน์อะไรแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่คนทำได้นะฮะเพราะมันไม่ใช่เรื่องของโชคมันคือเรื่องของฝีมือมันคือเรื่องของทักษะมันคือความสามารถที่ทำได้เป็นสกอร์แล้วทำได้ต่อเนื่องสุดท้ายคุณจะบริหารจัดส่วนตรงนี้นะครับคือ part ของการบริหารจัดการนะครับเราเรียกว่าการบริหารจัดการความเสี่ยงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันจะมาสอนให้นะครับซึ่งการบริหารจัดการตรงนี้มันทำให้คุณสามารถจะผ่อนหนักผ่อนเบาได้คุณจะเร่งก็ได้คุณจะผ่อนให้เบาก็ได้ตลาดมันผันผวนยากตลาดมันมันไม่แน่นอนคุณก็ผ่อนเบาตลาดมันเข้าทางมีเทรนมีแน่นอนคุณก็ผ่อนหนักเร่งให้หนักจะใช้หนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อร้อยก็แล้วแต่คุณสามารถจะผ่อนแล้วเร่งเกมได้ตลอดโดยที่อะไรครับ performance คุณแน่นอนโดยที่คุณทำกำไรได้ต่อเนื่องตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่มืออาชีพเขาฝึกฝนกันตรงนี้ต่างหากที่ผมพยายามจะสอนว่าเราต้องแยกจาก performance ให้ออก จากเรื่องของความเสี่ยง อย่าไปติดอยู่กับแค่การได้เงินเยอะๆเร็วๆ เพราะว่าการได้เงินเยอะๆเร็วๆกำไรเยอะๆเร็วๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากโชค มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับภาพของกำไรอย่างที่บอกมีสองข้อความเสี่ยงเหมาะสมกับเงินต้นที่เรามี เงินต้นน้อย คุณยังมีเงินฐานไม่เยอะใช้ความเสี่ยงที่ต่ำไปก่อน ปั้นพอร์ตโตเรื่อยๆได้คุณก็ค่อยๆเพิ่มความเสี่ยงก็ได้ อันที่สองคือทำให้มันได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ตรงนี้คือของจริง ๆ ที่เกิดไม่ใช่ของที่เป็นเป็นเอาไว้อวดไว้โชว์หรือเป็นปาหี่ที่ทำมันหวือหวาไปเรียกลูกค้าโชว์อย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร แล้วอย่างที่บอกครับผมทำให้ดูได้จริงๆนะเช่นภาพที่ผมทำให้พวกเราดูเนี่ยเช่นผมทำ trade record ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเทรดมานะครับแต่นี้ผมทำ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก นะครับ สี่ ปีนะครับคุณจะเห็นว่าผมก็ทำกำไรอาจจะไม่ได้ดีตลอดหรอกช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยดี แต่มันทำได้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนี่ยครับคุณจะเห็นว่ามันจะเกิดความยั่งยืนระยะยาวแล้วคุณจะเห็นว่า curve เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นการเติบโต อาจจะไม่ได้หวือหวาได้ปีละเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเติบโตแล้วมันยั่งยืนมันก็อยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่จะสอนให้ฟังคือพอทำได้อย่างเงี้ยแน่นอนเติบโตและยั่งยืนเนี่ยการการที่เราผ่านประสบการณ์ผ่านช่วงเวลาผ่านทุกสภาวะตลาดได้มันยิ่งทำให้เราเก่งขึ้น แล้วทำให้เรามีความสามารถเกิดขึ้นแล้วตรงนี้พอมันยั่งยืนได้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร เพราะว่าไม่ว่าตลาดจะดีแค่ไหน แย่แค่ไหนเราก็ผ่านไปได้เอาตัวรอดได้ ตลาดดีเราก็เก็บ pay off ได้มากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันผมบอกแล้วผมทำเน้นสกอร์ผมจะเห็นผมเทรดผมไม่มาเน้นกำไรเยอะๆทีละร้อยเท่าสองร้อยเท่าหรือว่าเน้นให้มันได้กำไรทีละร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวแต่ละวันผมเทรดผมจะมี pip ขั้นต่ำที่ต้องเก็บให้ได้ pip คือสกอร์นะเช่นที่ผมจะเก็บไว้ประมาณห้าสิบ pip ถึงหกสิบ pip นะครับต่อเดือนคุณคิดดูว่าเป็นเท่าไหร่แล้วกันก็คือเป็นหลักการขั้นต่ำที่ต้องเก็บให้ได้ ตรงนี้คือ performance ตรงนี้คือฝีมือที่คุณต้องเทรดหรือว่าต้องฝึกหรือว่าต้องทำให้มันได้ เพราะว่าเมื่อเราทำได้เนี่ยนะสิ่งที่ตามมาคือมันเกิดความเสถียรและความแน่นอน มันก็ส่งผลทำให้ equity หรือว่าทำให้ balance curve อะไรมันขึ้น แบบต่อเนื่องนะครับแล้วพอเราทำได้ต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยครับมันก็ไม่ต่างอะไรจากเงินเดือนนะครับเราเป็นเทรดเดอร์อิสระเราเป็น freedom trader เนี่ยเราต้องเลี้ยงชีพด้วยการเทรดถ้าคุณทำกำไรได้ทุกเดือนต่อเนื่องอาจจะไม่ต้องมากนะฮะแต่ต่อเนื่องต่อเนื่องทุกเดือนเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าทุกเดือนคุณก็สามารถจะมี cash flow ออกมาเลี้ยงตัวเองหรือมาเลี้ยงชีพได้ ก็เป็นที่มาของคำพูดหรือคำที่เขาเรียกว่า trading for living ได้ ตรงนี้ต่างหากคือเรียกว่าฝีมือ ตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่เราต้องสร้างและพัฒนาขึ้นมาให้ได้ เป็นทักษะสำคัญที่เทรดเดอร์อาชีพไม่ต้องเป็นเทรดเดอร์อาชีพไม่ใช่นักพนันไม่ใช่นักเสี่ยงดวงเทรดเดอร์อาชีพไม่ได้แปลว่าคุณเสี่ยงแล้วคุณได้กำไรเยอะๆเร็วๆมาโทมาโชว์มาอวด ไม่ใช่ เราพูดถึงการทำกำไรที่ต่อเนื่องยั่งยืนเป็นปีเป็นหลายปี เราพูดถึงการทำกำไรที่เหมาะสมกับความเสี่ยง แล้วมีสกอร์มีฝีมือที่แน่นอน ตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่ผมอยากจะสอนพวกเราไว้ แล้วอยากทำให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดหรือว่าหันมาใช้เวลาในการฝึกฝนในการพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะอนาคตตรงนี้แหละจะเป็น background หรือเป็นพื้นฐานสำคัญมากที่ทำให้เราต่อยอดและพัฒนาต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ